วันนี้ไปชม Mu-X Active สายแปลงนะครับจาก เอฟ ซี ระยองนะครับเซลบุกี้
ใช่ค่ะ รถของพี่หนึ่งแล้วก็พี่ยอดนะคะ
ที่หนึ่งพี่ยอดนะ ที่ระยองนะ
ใช่
ก็เห็นเราแล้วก็อยากได้ step ที่เราทำนะ ก็เลยไว้ใจให้เราดูแลอีกหนึ่งคันนะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้นะ
เฉลยเลย
ดูดูดีๆนะฮะ
เฉลยเลย
ใช่ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Active แปลงให้เหมือนตัว Elegant หรือว่า Ultimate นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เรารู้สึกว่าสวยงามแล้วก็ลงตัว
แต่แอบเอาของแต่งของตัว อาร์ เอส มาผสมนิดนึง
อ่าใช่ครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
ค่ะ
คันนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ยกชุดกระจังหน้ากันชนหน้าของตัว Elegant หรือว่า
Active
Ultimate มาใส่นะฮะ
อ่ะเอา
แตกต่างกันที่ตัวนี้ไม่มีอ่าเซ็นเซอร์แค่นั้นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่นอกนั้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมพร้อมด้วยใส่ไฟตัดหมอกแท้ แอล อี ดี เบิกศูนย์
ก็คือยกหน้าเดิมของ
นะ
Active ออกเอาหน้าตัวท็อปในรุ่น
ใช่ครับ
Elegant Ultimate มาใส่แทน
ใช่ครับ ใช้วิธี turn นะ
ใช่ค่ะ
turn หน้าเดิมแล้วก็ยกหน้านี้มาใส่นะฮะ แล้วก็เพิ่มความดุความหล่อให้กับตัวรถสีขาวมุกตัวนี้นะ ด้วยการติดตั้งฝากระโปรงมอนซ่า เอฟ วัน ทรง M Fast นะครับ
พร้อมแจ้งจดเปลี่ยนสีให้นะคะ
ครับ ลงเล่มขาวดำให้เรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้ว
หล่อเนียนนะฮะ มาดูความเนียนดีกว่าครับ ความเนียนนะ อ่า ดูรอบคันก่อนนะเซลบุกี้ ดูแก้มข้างอะ
ก็บอกว่าเขาแอบเอา อาร์ เอส มาผสมค่ะ
แก้มข้างมีเพจนะฮะ เพจของตัว อาร์ เอส นะครับ ที่ติดอยู่ใน อาร์ เอส นะฮะตัวนี้แท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
แบบ อาร์ เอส เลย ปกติตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่นะ
ใช
เราอุดแล้ว
่ อุด
อุดแล้วแล้วก็ทำสีแล้วก็แปะเพจตัวนี้เข้าไป
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้ครับ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็เราก็อุดเสาอากาศนะฮะ
เขาหายไปอีกแล้ว
ที่เคยอยู่ตรงกลาง <laughs> ใช่ครับ ก็คือถ้าเอาเนียนๆนะ ถ้าแปลงแบบเราเนียนๆต้องเอาออกนะออกทั้ง่
ใช
แก้มข้างแล้วก็อ่า
เสาอากาศค่ะ
เสาอากาศนะฮะที่อยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็เดิมเนี่ยกระจกเป็นสีดำนะเซลบุกี้
ใช่แล้ว
ดำล้วนดำด้านนะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นแบบตัวท็อปครับ
ค่ะ
นะฮะ สีเดียวกับตัวท็อปตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ
ใช้งานได้จริงนะคะ
ครับ ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็เดิมไม่มีราวหลังคาเราก็ใส่ราวหลังคาแบบติดหลอกให้นะเดี๋ยวเซลล์เสมโชว์หน่อย
ค่ะ อ่ะ
ว่าราวหลังคาตรงนี้เนี่ยติดแล้วมันแน่นหนาไหมหรือว่าติดแล้วหลุดได้นะนี่ใช้วิธีโยกให้ดูเลยนะเซลล์กี้คือค่อนข้างแน่นหนา
ค่ะ
นะ แล้วก็สวยงามเหมือนเหมือนแท้ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าวัสดุคนละแบบกันแค่นั้นเอง แล้วก็คลิปฉลามแท้ตัวนี้ครับเจาะรับสัญญาณนะฮะรับสัญญาณวิทยุได้ปกติจากอุดเสาข้างหน้าแล้วก็ใส่คลิปแท้ไป
ค่ะ
นะเหมือนแท้เลยนะครับ
ก็คือจบไปแบบเนียนๆ
ใช่ครับข้างหลังให้ดูข้างหลังด้วยคันนี้ลูกค้า ต้องการเป็น อ่า โช้คหลังไฟฟ้านะเซลบุกี้
อ่ะ
นะฮะแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แบบ kick sensor นะก็คือ
อ่ะฮะ
มีตำแหน่งเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะเตะไปแล้วก็ฝาท้ายก็เปิดให้นะครับ
ของคืนเต็มเลยค่ะ <chuckles>
อ่าของคืนเยอะแยะเลย นะฮะตัวนี้นะฮะโช้คหลังไฟฟ้านะแล้วก็เพิ่มความเนียนด้านหลังอีกเซลบุกี้นะ
ใช่
เมื่อกี้ที่เซลบุกี้ pan ให้ดูนะ
ใช่ เราก็คิดว่าเสียงจะไปทางนั้นก่อน
นี่ครับคือ diffuser หลังที่ทำสีนะจากเดิมมันจะเป็นสีด้านดำด้าน
ค่ะ ดำหน้า
จากสีดำด้านเราก็เปลี่ยนเป็นดำเงานะทำสีเป็นดำเงาให้ก็จะเหมือนกับตัวอ่า Elegant หรือว่า Ultimate ถูกไหมเซลบุกี้
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเพิ่มความสวยให้กับตัวท่อนะฮะ ท่อเนี่ยเป็นเฉพาะท่อนท้ายนะต่อจากหม้อพักนะเซลบุกี้
ปลายไทเท
ใช่ครับไทเทเนียมแท้ของพี่เม้งสั่งนะ
นี่เลยนะคะ
หรือว่าตอนนี้ใครอยากได้ทั้งเส้น สามารถทำได้ไหมต่อจากเอาเอา cat ออกได้หรือยังตอนนี้ต้องบอกว่าสามารถทำได้แล้วนะฮะสามารถเอาตัวคอท่อหรือว่าตัว cat หรือว่าตัวถังดักไอเสียออกมาได้แล้วโดยการ remap ปิดระบบครับเพื่อไม่ให้ไฟโชว์นะ remap ปิดโค้ดนะสามารถทำได้แล้วสำหรับทั้งเส้นนะถ้าทั้งเส้นเปลี่ยนอ่า อ่าพอหม้อพักเนี่ยเสียงมันก็จะทุ้มก็เพราะเพราะกว่าแต่ตรงนี้จะเป็นเสียงเดิมเพราะเปลี่ยนเฉพาะท่อนท้ายนะเซลกี้ คันนี้นะครับนอกจากภายนอกที่เราตกแต่งออกมาแล้วก็แปลงออกมาให้เหมือนกับตัวท็อปแล้วเนี่ยในชุดพระเอกก็คือ ชุดแม็กยางลูกค้าก็เลือกเป็น ล้อเวกนะครับ เวก วี เอฟ เอ็กซ์
วี เอฟ
วี เอฟ ใช่ไหมศูนย์หนึ่งสามจุดสองอ๋อโอเคเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับเป็นเวกเป็นล้อ
ศูนย์หนึ่งสาม อ่า ใช่ค่ะ
flow forming นะล้อเบานะ ก็ยี่สิบนิ้วกว้างเท่าไหร่ครับเซลบุกี้ เก้าจุดห้า
ใช่ค่ะ
อ่าออฟเซ็ตบวกยี่สิบสองนะล้อเก้าครึ่งก็จริงแต่ว่าเป็นออฟเซ็ตบวกทำให้ล้อเนี่ยกำลังดีเลยฮะเสมอซุ้ม
ใช่
สวยงามมากรัดด้วยยางนะฮะ ยางคอสมิกไทนะครับ
สอง อืม
ก็เป็น Raptor เอ ที เป็นยาง เอ ที นะสองหกห้า ห้าสิบยี่สิบนะฮะ
ห้าสิบ ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นไซส์นี้นะสวยงามนะลูกค้าอยากได้น็อตสีน้ำเงินเราก็จัดให้นะปกติเราจะใส่น็อตเดิมนะเซลกี้
ใช่ใช่
นะฮะลูกค้าอยากได้น็อตน้ำเงินเราก็จัดให้ครับคันนี้ขาดอย่างเดียวเบรกนะถ้าจัดเบรกเข้าไปเนี่ยโคตรหล่อเลยต้องบอกอย่างนี้นะ
เบรก
อ่าทรงเป็นไงครับคันนี้จัดทรงด้วย อ่าโช้ค ก็ดูแลโดยพี่เพชรสายห้านะแอดวานซ์
Advance ใช่ค่ะ
นะครับผมก็จัดทรงอยู่ที่หน้าสามนิ้ว
ใช่
หลังสามนิ้วนะฮะหน้าสามหลังสามโช้ค monotube
ใช่ แล้ว
sub tank แบบ sub tank นะฮะมีกระบอกน้ำมันแยกมาด้วยสำหรับตัวนี้นะ
ค่ะ อะฮะ
ก็ปรับไม่ได้นะแต่ว่าเป็น monotube sub tank ฮะถ้านิ้วสอดก็ข้างหน้าห้านิ้วสอดนะ
ค่ะ
ข้างหลังก็อยู่ที่ ห้านิ้วสอดเหมือนกัน
ค่ะ
คือหน้าหลังจะเท่ากันครับว่าล้านมา
อะฮะ
เท่ากันเลยก็คือ หน้าทรงสามนิ้วข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังสามนิ้วนะ สวยลงตัว สวยไหม
สวย
สวยมากสำหรับคันนี้นะ
เรื่องเบรกเป็นเรื่องในอนาคต ปุกกี้ว่าอาจจะมีเติม
อ่ามีเติมแน่นอนเรื่องเบรกนะเพราะว่าคุยกับลูกค้าอยู่คุยกับพี่หนึ่งอยู่พี่หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะไปเพิ่มเติมทีหลังอนาคตเพราะคันนี้ลูกค้าดาวเนี่ยดาวจริงก็คือประมาณห้าแสน
ใช่ อะฮะ ใช่ค่ะ
อ่าพร้อมแต่งนะ
ของแต่ง
อ่าพร้อมแต่งพร้อมแต่ง
พร้อมแต่ง
รวมรวมแต่งแล้วเนี่ยลูกค้าใช้เงินห้าแสนแต่ว่าไม่ใช่เรทดาวสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าดาวประมาณยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแหละ
ใช่
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมภายในหน่อย
เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนที่เพิ่มเติมก่อนนะฮะก็คือปุ่มสตาร์ทนะลูกค้าต้องการเป็นปุ่มสตาร์ทนะจากเดิมที่เป็นกุญแจไขสตาร์ทสำหรับตัวนี้นะเปลี่ยนเป็นปุ่มสตาร์ทนะพร้อมด้วยกุญแจแบบนี้สองดอกนะ
ค่ะ
ตัวปุ่มเนี่ยเหมือนแท้ครับแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยของตัวกุญแจหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยมีความแตกต่างจากตัวแท้นะตัวนี้ได้กุญแจสองดอกสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ครับแล้วก็มีคีย์การ์ดสำหรับเปิดแปะตรงที่กระจกตรงมุมนู้นนะอ่าหรือว่าติดตรงหลังมือถือก็ได้แล้วก็เป็นคีย์การ์ดเหมือนเปิด
ค่ะ
เปิดห้อง
อะฮะ
นะฮะใช่ครับก็ใส่ใช้เปิดรถได้นะฮะตัวนี้
เพื่อความสะดวกสบาย
ใช่ครับแล้วก็ตรงคอตรงคอพวงมาลัยปกติจะมี
ตรงนี้
อ่าช่องเสียบกุญแจเดิมอยู่เราก็ปิดให้
ปิดให้เลยนะคะ แบบเนียนๆเลยค่ะ
ปิดให้เนียนๆ
แบบนี้เลยนะคะ
อ่าใช่ครับ แล้วก็ส่วนภายในดูเบาะเบาะที่เราใส่ให้ลูกค้าก่อนนะฮะเบาะตัวนี้เราใส่เป็นเบาะอ่าเกรดหนังไมโครไฟเบอร์หนังนุ่มนะฮะเกรดเทียบกับตัว
เบาะ
อาร์ เอส เลย
ใช่ค่ะ
อ่าใน อาร์ เอส ใส่แบบไหนลวดลายแบบไหนนะฮะลักษณะเบาะยังไงเนี่ยเราใส่ เหมือนกันเป๊ะเลยต่างที่ไม่ใช่ไฟฟ้าแค่นั้นเองครับ
ใช่ ก็คือเหมือนกันเลยนะคะคือนุ่ม
ก็คือ ใช่ครับงานสวยมากสำหรับเบาะนะเราใส่ของดีให้อ่าใช่
นุ่มนะคะ แล้วก็พรมเข้ารูป ห้าดี นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าเลือกเป็นสี
ทั้งคันนะ นี่นะครับตัวโช้คหลังไฟฟ้านะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยต้องการฝาเดิมคืนด้วยถูกไหมเทอร์บุกี้
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องจัดการพับเบาะสองเบาะ อ่าสองเบาะข้างหลังนะฮะแล้วก็เอาฝากระโปรงเดิมเนี่ยคืนขึ้นรถให้ลูกค้าไปแล้วก็โช้คเดิมโช้คฝาท้ายเดิมนะฮะ
กระจกมองข้างเดิม
ใช่กระจกมองข้างเดิมแล้วก็ตัวแป้นดำเงาที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยข้างประตู
ข้างประตูใช่ค่ะ
นะฮะ
ต้องบอกว่าพอพับเบาะแล้วภายในคือกว้างมากนะคะ
ก็จะ กว้างมากครับจะไม่มีอะไรเกะกะด้านข้างฮะสามารถวางของได้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่คืออีกหนึ่งคันนะฮะที่ ลูกค้าเลือกฟังก์ชันแบบการแปลงภายนอกที่เนียนมากๆนะโดยเซลล์เสมแล้วก็เซลล์บุกี้นะฮะแล้วก็เลือกฟังก์ชันบางอย่างที่อยู่ในตัว Elegant เข้ามาก็คืออย่างฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มสตาร์ทที่เพิ่มเข้ามานะนอกนั้นภายนอกเนี่ยดูเนียนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
อะฮะ ค่ะ ใช่
นั่งทำอะไรตรงนี้ <laughs> ตัวนี้นะครับมีเพิ่มเติมนะในนี้ก็จะมี อ่าเพิ่มเติมนอกจากปุ่มเดิมเขาก็จะมีปุ่มปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะกดค้างประมาณสัก สี่ห้า วินะครับก็จะเปิดเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัดหมอกครับที่เพิ่มเข้ามานะแล้วตรงนี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวคันเร่งไฟฟ้าของ A-Box นะฮะที่ปรับได้เก้าระดับนะฮะลูกค้าต้องการการตอบสนองของคันเร่งที่ดีขึ้นด้วย
เพิ่มความเร็ว
นะฮะ ใช่ครับเพิ่มเพิ่มการตอบสนองของคันเร่ง ที่ดีขึ้นนะฮะก็ตรงนี้เต็มหมดแล้ว <laughs> เต็มทุกช่องแล้วนะใส่อะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะก็จัดเต็มไปนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่แต่งออกมาได้ครบจบลงตัวนะสำหรับตัวเริ่มต้นที่ต้องการแปลงเนียนๆให้เหมือนตัวท็อปนะครับก็คันนี้ก็เป็นรถต้นแบบอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับใครที่สนใจ มิว เอ็กซ์ ตัวเริ่มต้นในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะฮะเราสามารถช่วยบวกราคาอุปกรณ์ตกแต่งช่วยลูกค้าได้ หนึ่งแสน บาทนะแต่คันนี้แต่งเกินแสนแน่นอนครับต้องมีแสนกว่าบาทแน่นอนสำหรับคันนี้นะนะฮะเพราะฉะนั้นเราบวกช่วยได้
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งแสน ที่เหลือลูกค้าสามารถจ่ายเพิ่มไปกับตัวเงินดาวได้นะฮะสำหรับคันนี้นะนะฮะแต่งอย่างนี้โปรโมชั่นเริ่มต้นดาวเท่าไหร่ครับเซลล์บุกี้
ค่ะ ของเรานะคะ
อ่า คร่าวๆนะมันมีเพิ่มตัวปุ่มแล้วก็ตัวโช้คหลังไฟฟ้านะฮะอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น โดยประมาณนะ
ใช่
ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทได้แบบนี้เลยสำหรับดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์
ในชุดโปรโมชั่นนะคะ ถ้าใครไม่เอาของแต่งรายการไหนเราหักออก
อ่าหักออกแล้วก็ทำส่วนลดให้ครับ
และทำเป็น ใช่แล้ว
แต่ถ้าต้องการแต่งแบบนี้เลยประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนะ
อันนี้คร่าวๆนะ
อ่าบวกลบนิดหน่อยนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะฮะสวยลงตัวครับใครติดตามเราอยู่นะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะดูคลิปแล้วก็ฝากติดตามช่องของเซลเสมแล้วก็เซลบุกี้ด้วย
คร่าวๆใช่ค่ะ คันนี้ต้นแบบมาจากคันของพี่เอกไหมคะ
อ่าใช่ครับมีสไตล์นี้หนึ่งคันแล้วนะฮะ
ใช่
ที่เราลงไปในช่องนะ
ใช่ของพี่เอกแล้วก็พี่หนูอ่า
อ่าลองลองไปเลื่อนดูแล้วก็ คันนี้ก็จะทำใกล้เคียงกันแต่ว่ามีเพิ่มเติมบางอย่างที่ความแตกต่างนิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์นะฮะกด subscribe ช่องของเราด้วยนะฮะมีรถสวยๆเป็นรถแต่งไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ หรือกระบะนะฮะมีในช่องนี้ตลอดให้ชมตลอดนะฮะไว้ดูเป็นแนวทางนะฮะสำหรับใครที่มองใน มิว เอ็กซ์ อยากได้ step นี้ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับเราได้ที่ใต้คลิปนะฮะมีช่องทางการติดต่ออยู่มีเบอร์โทรศัพท์ลิงก์
ค่ะ
line link page นะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเข้ามานะเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปหลบแดดก่อน
ค่ะ
บ๊ายบายครับ